เอาละครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับแดน วันนี้เราก็อยู่กันในเกมเดิมนะครับต่อเนื่องจาก EP 4 นะครับ ไม่ใช่ต่อเนื่องจาก EP 3 นะครับก็จะเป็น EP ที่ 3.5 นะครับ ตามจริงผมว่าจะไลฟ์ตั้งแต่เวลาตอนนี้แล้วนะแต่พอดีว่า WiFi ผมมันไม่เสถียรนะครับก็เลยใช้เป็นเน็ตแทนและแบบพอใช้เป็นเน็ตของผมอ่ะ คือมันไลฟ์สดไม่ได้ครับโอเคแต่ว่า ก็ช่างมันเถอะครับเราก็จะมาทำคลิปนี้ไม่นานมากครับคลิปนี้ก็จะพูดถึงการเคลียร์ภารกิจที่2อย่างเดียวนะครับตอนนี้ผมเคลียร์เสร็จ ไปเกือบหมดแล้วครับดูดิเสร็จไป4ภารกิจละ แล้วก็เมื่อวานนี้ที่ผมพูดถึงภารกิจวันที่2ก็ไปฟังดูได้ใน part 3นะครับว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็อันแรกนี่คือเวล32นะครับที่มีเลข1ตรงเนี้ย ที่เป็น32อ่ะภารกิจที่เขียน32อ่ะคือเลเวลของเรานะครับตอนนี้เลเวลผมก็32แล้วแล้วก็ไออันที่1นี้ก็คือ เล่นด่าน1ของอันนี้นะครับของถังซานนะครับ เล่นด่าน1ของถังซานนะครับ ซึ่งก็คือ ด่านนี้ครับเนี่ยเล่นด่าน1ของถังซานเนี่ยไอด่านบนสุดน่ะ ผมก็ทำการเล่นไปแล้วแล้วมันก็ปลดล็อกภารกิจอันนี้ให้ผมนะครับ ส่วนใน 5/5 นี้ก็คืออัพ
小五，
พวก
神枪之
ตัวละครนะครับก็คืออัพไอช่อง2เนี่ยครับไอช่องที่มันเหมือนพายุ
小五，
อัพนะครับนี่ ผมจะอัพให้เจ้าอ้วนผมแล้วกัน คืออัพให้มัน
神枪
ครบ5ตัวครับ
小五，
เตลิดสักขั้นอ่ะเอาง่ายๆคืออัพให้มันเป็นสีเนี่ยครับ
飞冲天了！我将是你最可怕的噩梦。
5ตัว ผมอัพไปแล้วผมอัพครบแล้วผมก็เลยเสร็จภารกิจนั้นไปนะครับ โอเคเรียบร้อยต่อมานะครับภารกิจต่อไปก็จะมี ไอ้2นี้ก็คือผ่านบทนะครับผ่านบทที่2โหมดยากนะครับซึ่งก็คือด่านนี้นะครับ
你看到。
ซึ่งผมก็ได้ทำการเล่นผ่านบทที่2โหมดยากไปแล้วด้วยนะครับ ก็มาตรงที่ขวามุมล่างนะครับนี่ อันนี้คือบทที่2โหมดยากนะครับซึ่งผมเคลียร์หมดแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับเคลียร์หมดเลยก็คือเล่นบท2โหมดยากให้ผ่านหมดทุกด่านครับแล้วก็จะปลดล็อกภารกิจนั้นได้เลย แล้วก็จะมีบท3ต่อมาให้เราเคลียร์เพื่อปลดภารกิจของวันที่3นะครับ เราจะพูดของวันที่2ก่อนนะแต่พอตอนเย็นเนี่ยผมก็จะมาพูดของวันที่3นะโอเคนะ แล้วก็ภารกิจวันนี้นะครับวันนี้มีจัดเลี้ยงแล้ว มีจัดเลี้ยงกิลนะครับแล้วก็ปกป้องนิกายนะครับนี่ครับเนี่ยเข้ามาตรงนี้นะครับไอ้ตรงรูปสมุดเข้ามาแล้วก็มาตรงช่อง2นี่ครับถ้ามันมีตัวอักษรแบบนี้ครับแปลว่าวันนี้มีกิจกรรมอันนี้คือ จัดงานเลี้ยงนะครับแล้วก็อันนี้คือปกป้องนะครับ มีวันเสาร์นะครับ เดี๋ยวตอน1 ทุ่มผมจะมาเล่นให้ดูนะครับว่าเล่นยังไง และนี่ก็คือภารกิจย่อยที่เราเล่น อะไรต่อมีอะไรนะครับก็เสร็จไป ถ้าพูดอันนี้ต่อนะ อันนี้คือของผมยังไม่ปลดล็อกนะครับน่าจะเป็น
小五，我一定会保护你的。
อ๋อ ปลูกต้นไม้ครับ ปลูกต้นไม้จากกิล ปลูกต้นไม้ในกิลแล้วก็เอาต้นไม้ที่เราปลูกอ่ะมาอัพให้ตัวละครเรานะครับ ให้มันผ่านไปขั้นหนึ่ง อันนี้ทำง่ายๆครับเดี๋ยวก็ทำได้ครับส่วน อันนี้นะครับ ที่2/3เนี่ยคือของเซียวอู่นะครับ คือทำให้เซียวอู่เป็น3ดาวนะผมจะกดตรงขวานะครับเนี่ยปุ่มสีฟ้าๆเนี่ยกดปุ๊บมันจะเด้งเข้าไปตัวเซียวอู่นะตอนนี้ผมมีชิ้นส่วน
小五，跳舞的舞。
80อันนะครับก็สามารถทำให้เซียวอู่กลายเป็น3ดาวแล้วก็เสร็จภารกิจวันที่2ได้เลย เรียบร้อยครับนี่เป็น3ดาวแล้ว ก็จะเลื่อนขั้นเป็น SR นะ ฟืบแล้วผมก็จะรับภารกิจวันที่2เลยนะครับ ผมก็จะเหลืออยู่ภารกิจเดียวนะครับซึ่งก็คือเอาดอกไม้ไปอัพ
小五，
อันนี้ให้
我一定会保护你的。
ถังซาน แล้วก็จะมาดูนะครับนี่พอเรา ปลดขั้นไปเราก็จะบวก status ที่เราต้องการเพิ่มให้คิ damage การโจมตีก็เพิ่มไปนะครับแล้วแต่ท่านผู้ชมจะเพิ่ม ดอกไม้ไปเลย
我想遨游四海，踏风而行。
ปึ๊บ ดูก่อนซิอ๋อนี่อัพได้นะครับ วงแหวนวิญญาณเนี่ยสำคัญนะครับตอนนี้ควรอัพไว้ตั้งแต่แรกๆเลยนะ ถ้าจะเล่นอ่ะควรอัพไปพวกนี้ไว้เยอะๆนะครับเพราะว่า พอถึงวันที่7น่ะมันมีภารกิจ ที่ต้องอัพวงแหวนให้ถึง 1,800 แล้วก็สะสมวงแหวนให้ครบ 140,000 อันนะครับ อันนี้ผมบอกไว้นะ อย่าลืมทำกันนะครับ ถ้าสำหรับคนที่อยากเล่นนะครับ อันนี้นะครับว่าผมจะเก็บไว้ก่อนนะ อัพเท่าที่ได้ก่อนนะครับเราพยายามไม่กด auto นะ ให้เราเลือกว่าเราจะอัพแค่ไหนก่อนก็พอถ้าเรากด auto เนี่ยคือมันจะเอาทั้งหมดที่เรามีไปอัพให้อันเดียว พยายามสะสมไว้ เพื่อเอามาอัพ เนี่ยตอนนี้ภารกิจ วันแรกของผมเหลือปกป้องแล้วก็จัดงานเลี้ยงนะครับซึ่งทำได้ในวันเสาร์วันนี้นั่นเอง ภารกิจที่2ก็คือเอาดอกไม้ที่ได้จากกิลมาอัพตัวละครของเรานะครับ วันที่3ก็จะมีภารกิจ อ๋ออันแรกเนี่ยไอ้280เนี่ยคือเรามีวงแหวนวิญญาณเนี่ย บวกอะตีบวกอะ อัพอะบวกที่เราอัพวงแหวนวิญญาณนะครับจนถึง280นี่ แล้วภารกิจอันที่2ก็คือ SSR เนี่ยคือมี3 SSR นะครับผมก็มีแล้วนี่ผมกำลังจะเสร็จภารกิจเลเวล34แล้วนะครับ และนี่ก็คือไอ้200 เนี่ย
小五，
คือเลเวลนะครับ
我一定会保护你。
พยายามกดตรงปุ่มขวาครับถ้ามันเด้งไปหน้าไหนก็คือมันให้ทำอะไรสักอย่างในหน้านั้นเราก็ทำไป คลิปนี้อาจจะเป็นเนื่องจากมันเป็นเอาผมจะตั้ง part ว่า part 3.5 นะครับเพราะว่าคลิปนี้อาจจะไม่ยาวประมาณ10กว่านาทีแค่นั้นแหละ ส่วนของเรื่องของกิลนะครับก็พยายามเล่นกิลบ่อยๆนะ ปึ๊บ ผมจะ เดี๋ยวจะเล่นสักด่านให้ดูแล้วกันครับโอ้ <laughs> เน็ตผมมันค่อนข้างช้านะครับมันก็เลยจะมีอาการกระตุกนิดหน่อย ตอนนี้ผมอยู่ที่บท
你的故事。
จำไม่ได้ครับเข้าไปดูก่อน ตอนนี้ผมอยู่ที่บท5นะครับ บท 5.1 พยายามเล่น เคลียร์ด่านบ่อยๆนะครับเดี๋ยวจะเล่นด่านให้ดูสักหนึ่งด่าน ก็จะมีเนื้อเรื่องมาให้เราดูเหมือนในทุกๆคลิปที่ผมเล่นนะ แล้วก็ข้ามเนื้อเรื่องไปเลยครับ เลย แล้วก็ พยายามเคลียร์ภารกิจรายวันด้วยนะครับ ภารกิจรายวันก็จะเป็นไอ้รูปสมุดนะครับเคลียร์ให้หมด วันหนึ่งอะเคลียร์ให้หมดเพราะว่ามันบวกเลเวลมันจะเพิ่มเลเวลเราเร็วขึ้น มันจะมีเล่นด่านแล้วก็เล่นด่านถังซานแล้วก็เล่นด่าน ไอ้ที่เอาสมุดมาครับ แล้วก็เล่นด่านวงแหวนอะมันจะได้เลเวล บวก EXP บวก60บ้าง120บ้างนะครับพยายามเล่น การเคลียร์ด่านนะสำคัญยังไงนะครับ ถ้าเราเคลียร์ด่านเราก็จะมีของไปปลดล็อกขั้นวิญญาณให้ตัวละครของเราตอนนี้ไส้กรอกผมมีอยู่6ชิ้นนะครับ
小五，我一定会保护你的。
นี่ครับผมก็ มีตัวละคร SSR 3 ตัวพยายามเพิ่มความสัมพันธ์ด้วยนะครับแล้วก็วิธีเก็บชิ้นส่วน นะครับก็คือกดมาที่ตัวละครนะครับแล้วก็เพิ่มค่า ความสัมพันธ์เยอะๆนะ เพื่อที่เราจะได้ ปลดล็อกด่านเก็บชิ้นส่วนที่มากขึ้นนะครับนี่ครับด่านชิ้นส่วน เก็บได้จากอันที่2ครับที่มันเป็นรูปกังหันลม คล้ายๆรูปกังหันลมก็เลือกก็เล่นด่านนะครับ แล้วก็เคลียร์ไป ของผมจะ ด่านนี้แล้วกันนะ ปึ๊บ พอเราชนะเราก็จะได้เศษชิ้นส่วนมา2ชิ้นนะ ข้ามไป กดข้ามเนื้อเรื่องเลยครับ
凤凰向天击，
มา
风卷雨来，云遮日，破天击雷。
ตัวนี้เป็นตัวที่แบบถ้ามีต้นเกมก็จะดีนะครับไอตัวสายฟ้าเนี่ย
你的影子已经背叛，你已经输了。
เพราะว่ามันจะเล่นมันจะเคลียร์ด่านได้เร็ว
不堪一击，
起风。
แต่พอหลังๆเกมเนี่ยมันจะเริ่มช้าครับเพราะว่า
看小爷我
ตัวที่เราเจอตัวต่อมานะคือแบบ ศัตรูที่เราเจอถัดไปอ่ะมันจะเลือดเยอะขึ้นถึกขึ้น ก็พยายามอัพตัวละครแล้วก็ วงแหวนวิญญาณบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวพอเราไปถึงสักประมาณเวล35 37 38เนี่ย เราก็จะได้กระดูกวิญญาณมา ใส่ให้กับตัวละครนะครับเพื่อเพิ่มความโหดให้กับตัวละครของเราอีก เวลพาร์นะครับใครที่อยากเติมก็สามารถ เติมได้นะครับเพราะว่ามัน พอกดซื้อปุ๊บมันก็จะเด้งเข้าเหมือนที่เราเติมเกมในเกมอื่นๆ นะครับพยายามเคลียร์ภารกิจรายวันอันนี้นะครับนี่คือภารกิจรายวันนะครับ เนี่ยอันไหนเป็นอันไหนที่มันมีให้กดเนี่ยกดทำให้หมดครับ มันก็จะมีให้เรา ดูคน สู้กันบ้างแล้วก็ให้เราไปตี PVP บ้างนะครับ โอเค PVP ที่ผมบอกก็หมายถึงไอ้อันนี้นะเนี่ยไอ้รูปดาบเนี่ย ผมหมายถึงอันนี้นะ ผมก็ยังไม่ได้เล่นเลยนะ คือทุกวันนะควรเล่นให้ครบ10 ครั้งนะครับเนี่ยถ้าเราเล่นครบเนี่ยตาม ไอ้เหรียญอะที่เขากำหนดไว้เนี่ยเราก็จะได้ของพวกนี้นะครับเนี่ย ถ้าท่านผู้ชมเล่น10 วันครบ7เล่น10 ครั้งครบ7 วันนะครับเนี่ยท่านผู้ชมได้วงแหวนวิญญาณ 15,000 ปีแน่นอนแล้วก็เอาไปเลือกว่าจะใส่ให้กับตัวละครไหนนะ ผมจะเล่น อันนี้หน่อยแล้วกัน มา จัดไปครับ ก็ให้เลือกศัตรูที่มีพลังสูงๆนะครับ ถ้าเราชนะเราก็จะบวกเราก็จะได้เหรียญเยอะครับถ้าเราแพ้เราก็จะได้เหรียญแค่5นะ คือถึงเราแพ้เราก็ไม่เสียเหรียญครับมันก็จะบวกเหรียญไว้ให้เนี่ยเห็นไหมผมเหรียญบวกมา23เนี่ยโอเคได้วงแหวน 1,500 ปีแล้วนะครับก็สามารถไปติดได้ คราวนี้ เนี่ยถ้าพลังของท่านผู้ชมมากกว่าเนี่ยแล้วเจอกับศัตรูที่มีพลังน้อยกว่าให้กดเล่นสู้ได้เลย ชนะแน่นอนครับยังไงก็ชนะ ถึงตัวละครเราจะกากแต่ว่าพลังแบบพลังของเราอ่ะมันเยอะมันก็ไหว เดี๋ยวพอตอนนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมเล่นครบ10 ครั้งแล้วนะแล้วเราก็จะ สุ่มปิดคลิป เหมือน part ก่อนๆ
魍魉，力量在
มันก็จะได้แค่ช่วงต้นเกมเท่านั้นแหละครับพอผมเลเวล40ได้เนี่ยผมก็จะไม่มีเพชรสุ่มให้ท่านผู้ชมดูแล้วครับ ต่อไปมันก็จะเจอแต่ด่านยากๆครับแล้วพยายามไปเล่นโหมดสำรวจโลกด้วยนะครับ มันก็จะปลดล็อกตามเลเวลของผมก็ปลดล็อกโหมดสำรวจอันที่2แล้วผมก็เคลียร์เสร็จหมดละ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมเล่น เคลียร์ครบ10ครั้งแล้วนะครับโอเคครับ ตอนนี้ผมก็เล่นครบ10ครั้งแล้วนะครับพอเราเล่นครบ10ครั้งเราก็จะได้กล่องดอกไม้มานะครับเราก็กดรับไป ทีนี้เราก็เลือกว่าเราจะเอาไปอัพให้ตัวอะไรนะครับนี่ครับเนี่ยถ้าผมแพ้ไป1ตานะครับมันก็เลยได้มาแค่13เหรียญถ้าผมไม่แพ้นะผมก็จะได้1เหรียญทั้งหมดของผมก็จะถึง 1,400 นะครับเราก็จะได้วงแหวนวิญญาณ 4,000 ปีมานะครับ ไป เราก็จะ นี่ครับเราได้กล่องดอกไม้แล้วนะครับได้มา16กล่องนะ เราจะไปอัพให้ถังซานนะครับเพื่อปลดภารกิจกันไป แต่ว่าก็จะเหลือไว้อัพตัวอื่นด้วยนะครับ ที่เหลือผมจะเอาไปให้ ไอ้เจ้าอ้วนนะ พยายามแบ่งไว้ครับ ถ้าเราใช้กับตัวเดียวไปเนี่ยมันอาจจะแบบ ส่งผลให้ ตัวนั้นมันเก่งตัวเดียว <laughs> พูดเป็นภาษาแล้วผม โอเคนะครับอ๋ออันนี้คือตะกี้นี้มือผมไปโดนภารกิจนะต้องขอโทษด้วย
小五，我一定会保护你。
เราก็มา เอาไปเลยฟืบไป
闪开，闪开！小爷要一飞冲天了！神枪之相无坚阵，
ก็ค่อยๆอัพไปนะครับ
我将是你最可怕的噩梦。
เดี๋ยวพอเราถ้าเราเล่นปกป้องเกลกับ จัดงานเลี้ยงเสร็จเนี่ยเราก็จะได้กล่องดอกไม้มาอีกนะครับ มันก็จะให้เป็นพวกดอกไม้เรามา
小五，
เหมือนจะต้องอัพให้ผ่านอันเนี้ยใช่ครับน่าจะต้องอัพให้ถึงเลเวล15นะครับเราก็จะเสร็จภารกิจนั้นไป
我一定会保护你。
闪开，闪开！小爷要一飞冲天了！
เนี่ยสักตัวครับให้เลเวล15ดูอย่างงี้ผมน่าจะเอาตัวนี้ให้มัน15ไปก่อนแล้วอีก4อันผมก็จะเสร็จภารกิจอันนั้นนะ ตอนนี้ ก็ เดี๋ยวดูก่อน เฮ้ย อะไรวะ อ๋อต้องขออภัยนะครับตะกี้นี้มันดูเหมือนเน็ตผมจะหลุด มันก็เลย ขึ้นเป็นหน้าตาแบบนั้น
小五，
เรียบร้อยเดี๋ยว
闪开，闪开！小
อัพตัวละครผมสักหน่อย ไปเลยไปเลย โอเค ถ้าสมมติว่าวงแหวนวิญญาณเรามีมากนะครับมันก็จะขึ้นแดงๆอย่างเงี้ย
小五，
ต่อตัวละครที่สามารถอัพได้ อ่ะแล้วผมจะ ปิดคลิปเลยแล้วกัน เพราะว่าผมจะทำคลิปนี้สั้นๆก็พอ
想探寻他的。
เดี๋ยวตอนวันนี้อาจจะไม่ได้ไลฟ์นะครับ เพราะว่า WiFi ผม ค่อนข้างมีปัญหาเลยอาจจะไม่ได้ไลฟ์เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับ รอ WiFi กลับมาเสถียรก่อนแล้วจะไลฟ์สด นะครับ โอเค แล้วก็สุ่มปิดคลิปกันเลยแล้วกัน มีอยู่ 13 ใบ ดูซิว่าเราจะได้ตัวละคร SR หรือเปล่า อย่างน้อยก็คือมี 8 ตัวนะ เฮ้ย ผมได้มา 1 ตัวครับท่านผู้ชม ได้ตัวอะไรวะตัวนี้ อันนี้พ่อหลงหลงเราเปิดตัว
七宝
SR ก่อนนะ ผมว่าแม่ถังซานว่ะ
火灼灼。
เงาแม่งเหมือนแม่ถังซาน ใช่เปล่า
冰雪飘零，
ปึ๊บ นั่นไง
兰草平生无归处，风雨流年，幸得东风过。
ว่าแล้ว คือผมไม่อยากได้แม่ถังซานเลยนะครับ เอาตรงๆเลย ไอรหัสจีนผมก็มี แม่ถังซานมันเป็นตัวที่แบบสร้างเกาะให้ตัวละครนั้นได้ตัวเดียว ตอนนี้ผมว่ามันยังแบบมันยังไม่โหดนะมันไม่ค่อยมีประโยชน์อ่ะ เดี๋ยวพอตอนช่วงคลิป part 4ก็จะมีสุ่มให้ดูตอนปิดคลิปอีกแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยเราก็ได้ SR มาเพื่อเอาไว้เสร็จภารกิจแล้วก็ตอนนี้ผมมี SR 4 ตัวแล้วนะ ครับภารกิจวันแรกของถังซานผมก็จะเหลืออยู่2ภารกิจวันนี้แหละครับ เสร็จแน่นอน ปกป้องแล้วก็จัดงานเลี้ยง วันที่2ก็คืออัพให้มันถึง15ให้เปลี่ยนขั้น เสร็จแน่นอน วันนี้แหละครับ วันเนี้ยภารกิจวันที่1กับวันที่2ผมจะครบ วันที่3ผมก็จะไล่เคลียร์ไปแล้วก็อธิบายในช่วงคลิป part 4นะ อันนี้คือ part 3.5 นะครับ
相远。
เดี๋ยวเปลี่ยนตัว นี่นะครับ พอเพิ่มความสัมพันธ์เราก็เปลี่ยนตัวได้นะครับว่าก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปของผมนะครับ ถ้าชอบกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำต่อนะครับ ขอบคุณมากครับ